เดี๋ยววันนี้น้ำตาลจะมาปล่อยยางรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ สิบแปดจุดสี่ สามสิบ หนึ่ง คู่นะคะ พี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมากสำหรับเบอร์นี้นะคะ ขอบ สามสิบ เนาะ วันนี้มีเข้ามา หนึ่ง คู่เท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารีบจัดได้เลยนะ ตัวนี้ยี่ห้อ เอ็น ดี อาร์ นะคะ เป็นยางเวียดนามผ้าใบหนา สิบสอง ชั้น เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสองนะคะ ไม่ใช่ยางหล่อดอกเนาะ ตัวนี้ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ ดอกยางเหลือเยอะเหลือเต็มเลยนะ เนี่ย ดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะคะ อาจจะมีร่องรอยขีดข่วนนะ เนี่ยให้ตาให้ดูตามนี้นะคะ ร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะคะ แล้วก็มีรอยตะปูทิ่มหนึ่งจุดนะ เดี๋ยวน้ำตาลอินเสิร์ตขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตามนี้เลยเล็กๆนะคะ เป็นรอยปลายนิ้วเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ รับน้องไปดูแลต่อใช้งานต่อได้นะคะสำหรับคู่นี้น้ำตาลขอปล่อยที่ราคาคู่ละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มแล้วนะคะ อยู่พื้นที่ห่างไกลหรือว่าให้เก็บเงินปลายทางเนาะ ก็จ่ายจบที่ราคานี้เลย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท หรือมารับเองกันที่หน้าร้านกันก็ได้นะคะ แล้วก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปเนาะ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ร้านตามนี้เลยนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะ